ทุกคนรู้จักซิลิโคนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าใช้แล้วสิวขึ้น ผิวแพ้ง่ายใช้ไม่ได้ เป็นสารสังเคราะห์อันตราย วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าสรุปแล้วมันคือตัวร้ายหรือว่านางเอกในเครื่องสำอางกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการรู้แล้วต้องแชร์ เย้ วันนี้ฝ้ายจะมาพูดเรื่องซิลิโคน ซึ่งเป็นเรื่องที่ฝ้ายสงสัยมานานมากมาก หลายคนบอกถ้าใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของซิลิโคนจะสิวขึ้น ผิวแพ้ง่ายก็ไม่เหมาะ แถมยังเป็นสารสังเคราะห์ ไม่ใช่สารสกัดที่มาจากธรรมชาติอีก ต้องเป็นอันตรายกับผิวแน่ๆเลย ฝ้ายก็เลยไปหาคำตอบว่ามันเป็นอย่างที่เขาร่ำลือกันจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะพูดถึงว่ามันดีหรือไม่ดียังไง เรามาทำความรู้จักกับมันก่อนดีกว่าว่าซิลิโคนมันคืออะไรค่ะ ซิลิโคนจริงๆแล้วถูกใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายมาก ตั้งแต่ยานยนต์ เครื่องมือแพทย์ ยันเครื่องสำอาง ซึ่งใช้ในวงกว้างมากๆ แต่ในเครื่องสำอางจะช่วยให้ครีมกระจายตัวดีขึ้น ให้คุณสมบัติในการกันน้ำ ป้องกันการเสื่อมสลายของ Active Ingredient เลยมักนำมาใช้ในพวกเครื่องสำอางประเภท foundation Primer ลิปสติก หรือใน Hair Product ที่จะช่วยในการเคลือบผมและรักษาสีผมอีกด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วที่เขาพูดกันมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอ อย่างที่เขาบอกว่าซิลิโคนเป็นสารสังเคราะห์ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ จริงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นอันตรายเสมอไป เพราะซิลิโคนเป็นสารที่ไม่ทำปฏิกิริยาต่อสารอื่น อีกทั้งยังใช้ได้ดีกับคนผิวแพ้ง่ายอีกด้วย อย่าง USFDA หรืออย.ของอเมริกา ได้อนุมัติให้ไดเมทิโคนเป็นสารที่ช่วยปกป้องผิวอีกด้วย แล้วอีกประเด็นที่เป็นเรื่องถกเถียงกันเยอะมากค่ะ ก็คือซิลิโคนก่อให้เกิดสิวจริงหรือไม่ ด้วยความที่ว่าเครื่องสำอางกว่า 50% ประกอบไปด้วยซิลิโคน พอเราเป็นสิวเนี่ย เราก็จะไปดูส่วนผสมเลยว่ามันมีซิลิโคนหรือไม่ พอมันมีซิลิโคนปุ๊บ เราก็จะโทษเลยว่ามันทำให้เราเกิดสิวนั่นเองค่ะ ซึ่งจากการ test แล้ว ตัวไดเมทิโคนไม่ได้เป็นสารที่ก่อให้เกิดสิวมากไปกว่าสารชนิดอื่นเลย แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าสาเหตุของการเกิดสิวจริงๆอาจมาจากการที่ซิลิโคนไปรวมกับสารตัวอื่น อย่างพวกน้ำมัน หรือจากวิธีการเกลี่ยของเรานี่แหละค่ะ ที่คนส่วนใหญ่มักใช้แปรงรองพื้นมาวนๆ ทำให้เกลี่ยได้ดีขึ้น ปกปิดได้ดีขึ้น แต่ว่าก็จะทำให้ผิวหนังของเราถูกรบกวน แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวได้ค่ะ สรุปนะคะ การที่เราจะบอกว่าซิลิโคนเป็นตัวร้าย หรือว่าเป็นนางเอก ก็ขึ้นอยู่กับว่าซิลิโคนเนี่ยอยู่ในผลิตภัณฑ์ประเภทไหน ถ้าอยู่ในพวกครีมกันแดดหรือว่า primer ก็จะเป็นนางเอกแน่นอนค่ะ แต่ถ้าอยู่ในสกินแคร์มันก็อาจจะเป็นตัวร้ายได้เช่นกัน เป็นไงบ้างคะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเรื่องซิลิโคนจะยืดยาวได้ขนาดนี้ฝ้ายก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ฝ้ายและรายการรู้แล้วต้องแชร์ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ร่วมจัดทำโดย สบู่สมุนไพร สบู่วิภาดา และ SPY Cosmetic รับผลิตสบู่และครีมบำรุงผิวทุกชนิด